เฮ้ย กูว่ามันไม่เล่นกันแล้วเหรอไอ้
หายไปไหน
6 นาทีแล้วอ่ะ
เขาเลิกเล่นกันหมดแล้ว PARAGON
ฝรั่งอ่ะฝรั่ง
อืม
ฝรั่งนี่ใช่ผลไม้ปะ
เออ
เฮ้ย
ไม่มีใครแก้เลย
ก็คุณก็ตีอยู่เนาะ
เลดี้
ไม่
เลดี้
มีใครแก้เลยเอาจริงๆทำไมอ่ะ
ไม่อะไม่อยากแก่
แก้ทำไมอ่ะ
ผูกแน่นไปเหรอ
ที่ทำไมก็ไม่ได้มัดอ่ะ
ก็ไม่ได้มัด
เออ
เฮ้ย
กลัวกดอีกแล้ว
ที่มันเหลือตัวเดียวตลอดวะ
ไม่
ฮะ
ลงมาอีกแล้ว
มึงคอยดูอยู่ไอ้คนนึงน่ะอ้าวเฮ้ย
อยาก เอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ยมา
มาเว้ย
ครบแล้ว
ก่อน
รีบเลือกเลยไอ้
ที่มันโอ้โหมัน fighter 3ว่ะ
อย่าไปกลัวดิ
เออ
อย่าให้มันหลุดก็พอมันจะได้เล่นมันๆหน่อย
เราจับ
ถ้าไม่มีเหนียมาก็ชนะอยู่
น่าจะชนะอยู่
อ้าว
เออ
เกี่ยวอะไร
<laughs>
มันน่าจะบินไปสู้บนฟ้าได้หน่อย
อันมันวิ่ง
ไม่ใช่ Overwatch
เนี่ย มีคีปบนฟ้าไง
แค่มึง
เออ
ตัวตีไกลมึงก็ยิงไม่โดน minion แล้ว เริ่ม วันนี้จะมาเล่น Narbash ตัวใหม่เพิ่งเข้ามากี่วันไม่กี่วันใช่ปะ
ใช่เหรอ เนี่ยมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยไอ้
มาเด้ มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวไล่มันกลับไปไล่กลับไปแล้วกลับแล้วกลับแล้วเอามันเห็นนะ
มาแล้วปาสตันใส่แล้วเข้าดิเข้าดิ เข้าเว้ย
ตายแล้วไอ้มันอยู่ไกลอ่ะ
โอ้แทงป้อมอยู่เนี่ยยิงมัน ยิงมัน
เนี่ย
ยิงมัน อีกทีเดียว
โอ้
โน้ตถอย
โห
หลังเข้าหลังเข้าใครมาไม่รู้
ไม่ทันเลยเนี่ย
เอ้ยแล้วกูพิมพ์ภาษาไทยทำไม
minion แทงอยู่ minion แทงอยู่หนีเร็ว
ไอ้
โอ้ยอะไรวะโน้ต
พิมพ์ภาษาไทยวะ ยืนพิมพ์ภาษาไทยเมื่อกี้
เล่นเกมนี้ต้องเปลี่ยนภาษาก่อนเว้ย
เนี่ยลงมาช่วยดิมันหลุดมาตัวเดียว ถอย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 
เนี่ยรอ
ตีลุมลุมลุม ตี ตีเอาตีกองให้แล้วตุบตับตุบตับตุบตับ
เนี่ยถอยถอยออกมาเนี่ยถอยออกมา
ถ้านูนยิงแรง
โอ้มันตีกองหิวโคตรแรง
มันยิงไกลด้วยธนูอ่ะ
ยิงไม่โดนหรอกตรงนี้
เฮ้ยไม่มีใครสนใจกูเลย
ยิงโดนไหม
ปาสตันใส่ไปดีมาสตันใส่ไปดี ฮิวฮิวอยู่ฮิวอยู่ เออ
เนี่ยถอยเนี่ยถอยมันบวกอะไรบ้างละ
ธนูจะตายแล้วโอ
ดักหลังอยู่ดักหลังอ้ยู่
ย
ดักเลยวิ่งไปวิ่งต่อ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เนี่ยจะตายสองตัวเลยไอ้
นี่ไง
เรียนดับเรียนดับ กระดับ
เออ
ก็ตายเหมือนกันอ่ะ
เรียนกระดับ
นี่ ultimate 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 ตีกอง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 
ตีกองนี่คือฮิวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตีกองคือ damage อันนี้ heal เนี่ยอันนี้ heal อยู่ตีกองเขียวๆอ่ะ
อ๋อเหรอ เออ
อันนี้ heal
เออแจ๋วแจ๋ว
ปา stun
มันต้องได้แล้วเอ้ยโห เอ้ยเฮ้ย
ต่อได้ต่อได้ต่อได้ มี heal มี heal มี heal
เฮ้ยธนูอ่ะเข้าป่าแล้วอ่ะ
มี heal มี heal ไม่น่าได้แล้วว่ะ
กลับบ้านเปล่าดูให้
ทีมนู้นเขาหลุดเปล่าเฮ้ยรอบนี้ไม่มีใครหลุด
ได้แล้วน่ะ
ปาสตันใส่ สตันใส่ ตัวแม่งใหญ่จังวะ
ยิงง่ายดิ
เออ โคตรใหญ่โอ้โหหัวแตก เนี่ยมันดึงมันเสีย
บวกดิเยี่ยบวกดิ
skill ดึงแล้วมันเสีย skill ดึงแล้วกูรอมึงข้อมันตีอะโน้ต
ครอบสวยๆก่อนได้แล้วไอ้
ไหนวะกูเข้าไม่ได้เอ้ยเข้าได้เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยตีกองเว้ยตีกองเว้ยตีกองเว้ยโอ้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 
อีอะไรเนี่ยนั่นมันอะ
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย หิวแล้วหิวอยู่หิวอยู่หิวอยู่โอ้ระเบิด
อะไรวะน่ะ
หิวอยู่หิวอยู่
สโลอยู่สโลอยู่
หิวอยู่หิวอยู่หิวอยู่
มีคนวิ่งออกซ้ายมีคนวิ่งออกซ้าย
เออหนีไปไหนไม่รู้ว่ะ triple kill ว่ะทีมเรา ซ้ายซ้ายซ้ายตามล่าตามล่าตามล่า นี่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  เอายืน warp เหรอยืน
ผ่านมาได้
warp เหรอ ยืน warp เหรอ ยืน warp ยืน warp
ทำไมเนี่ยวิ่งมาล้านได้วะ
เออโคตรแย่ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วแม่งรัด
ทำไมต้องยืนวัดตรงนี้วะ
เอายืน warp เหรอยืน
ผ่านมาได้
warp <laughs> อยู่ดีก็มายืน warp เฉย
มานาไม่พอไอ้
เข้าหลังแล้วเข้าหลังแล้ว
ขังได้แค่ตัวเดียวเองอะ
ตีกอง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 อัด
เอ๊ะ
damage แม่งคนเดียวเนี่ย
ไอ้ตัวเนี่ย
ปา stun ไปดิปา stun ไปดิ เอา damage ไปเพื่อน ฮิวฮิว ตี
น่าไอตัวด้านหลังอะ
ตี ตี ตีโอ้แม่งตีแรงอย่างว่า fighter เฮ้ยมาตีกับมันหน่อยเนี่ย
เนี่ยฟันดิ เนี่ยฟันเออ
เฮ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุม
เอ้ยแล้วมาทางไหนเนี่ย
โดนลุม โดนลุม โอ้ยรอดว่ะรอดว่ะ
เนี่ย นะเพจเนี่ยนะเพจ
อุ้ยรอดว่ะ
สวยตายหมด
รอดว่ะ ดูท่า warp กันดีกว่า โคตรเท่
แอสซิส15
ตัวบ้าอะไรใช้กอง เฮ้ยเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา
เอ้ยโดนแล้ว ไอ้โดนแล้ว
ถอยมาถอยมาฮิวให้อยู่ถอยมาเลยถอยมาเลย
ถอยอยู่ถอยอยู่
มันมาคนซ้ายอะเห็นปะน่ะ ถอยถอยวิ่งเร็วแล้ววิ่งเร็วแล้วบัฟวิ่งเร็วแล้วถอยเลยถอยยาวเลย วิ่ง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 
เฮ้ยแต่เนี่ยมาแล้วไอ้
เอาไม่บอกวะ
บวกได้บวกต่อ
มาดิมาดิเอาไปตีกอง ตีกองตีกอง
เฮ้ยทำไมเนี่ยโดนรัว
ตีกอง ฮิวแล้วเนี่ยมาใกล้ๆพี่มีฮิววิ่งเดินมาใกล้ๆอ่ะเออตีมันด้วยตีไปถอยไปอ่ะ ตัวแม่งระเบิดถอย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 ตัวมันระเบิดตัวมันระเบิด
ตีไป
รำคาญไอ้นี่วะแม่งชอบระเบิด เฮ้ย กันใครวะ
ถอยออกไม่ได้ด้วยนะจ๊ะ
เอ้ยนี่มันคอม ulti combo กับกีเดียนนี่วะ
ใช่ใช่
ถอยมา เฮ้ยบวกเอ๊ะ ulti แม่ง ulti แม่ง ulti แม่ง ตาย
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อือ อือ
เอาดิเหลือสองตัวจะตาย
อือ มันวิ่งหนีว่ะมันไม่สู้อ่ะเอาตาย ตีเอาตายหมด วิ่งผ่าป้อมมาแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยสามตัว
ใช่เหรอ
เพื่อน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 
กำลังไปเนี่ย้
โอ ย
วิ่งผ่าป้อมมาเลยเนี่ย มาแล้ว หิวก่อนหิวก่อน เอาตีตีกอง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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย หิวต่อหิวต่อ
ถอยไปไหน ถอยไม่ได้แล้ว
ปลาสตันยัดหน้าไปดิ เอาบัฟความเร็วไปเพื่อนวิ่งเร็ววิ่งเร็วไล่ตบวิ่งเร็วไล่ตบไปไหนเล่าไปไหนเล่า ไปไหนเล่าเอ้ยขอได้ปะขอได้ปะเออ เฮ้ยหลังหลังหลัง
อุ้ยมา
อะไรอะ
เนี่ยวิ่งมาหาพี่เนี่ยพี่ฮิวอยู่เนี่ยอยู่นี่ข้างหลังเนี่ย
ตัวอะไร เนี่ยถอยมาดิ
ปาสตันให้แล้วปาสตันให้แล้วรอแล้วรอแล้วรอแล้ว
เดี๋ยว
เอาวิ่งเร็วไปเอาวิ่งหนีไป เออ โอ้โห NaKaMa ว่ะจริง
มันมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยอ่ะ
ๆ NaKaMa ว่ะโน้ต NaKaMa ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
NaKaMa 08อ่ะ
เฮ้ยคิวรวมอยู่ตรงไหนโอ้เราคิว35แล้วอ่ะโคตรโหดอ่ะทีมเราอ่ะจริง
ทีมมันแค่11เอง
ๆนี่ฟอร์มทีม e-sport ได้เลยนะเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เวอร์เวอร์เวอร์
ไม่ใช่
เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอวะ
เดี๋ยว
ไป <laughs> กำลังไปเมียวตีเมียวตีเปิดได้เปิด มาแล้วถึงแล้วถึงแล้ว อุ้ย
แรดมันพุ่งเข้ามาว่ะ
กันทั้งหลังให้อยู่สู้แรดไป อ้าวอ้าวมาดิตีกอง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 ฮิวฮิว ฮิวอยู่ฮิวอยู่ดึงใครวะเนี่ยโอ้ดึงวินเนี่ยไงวะ แต่ถ้าฮิวแม่งต้องปิดด้วยนะเว้ยถ้าไม่ขังใครวะโน้ต
ขังไม่เห็นมีใครเข้าไปให้เลยวะ
เข้าอะไรป้อมอยู่ข้างใน มีป้อมอยู่ข้างในใครจะไปเข้าไป
ขังตั้งสองตัว
แล้วไงวะกำลังไป on my way on my way โดดลงหญ้าไปแล้วฝับมือกองอันดับหนึ่งมาแล้ว มาแล้ว
ไอ้วิ่งอ้อมไปอันตี6 วิเอ้ยลงไปหามึงแล้วนะ
ไปไหน นี่ไงตีอยู่ ตีอยู่ ตีอยู่ ตีอยู่ตีเบาชิบหายเลย ตี ได้ตีไปเรื่อยเลยมันก็ตาย เอ้ยไปไหนเล่าวิ่งเร็วกว่าเว้ยวิ่งเร็วกว่าเว้ยไปไหน ไปไหน
ยายเหมือนลูซิโอเลยว่ะ
ไปไหน เออเหมือนมีท่าลูซิโอท่าวิ่งเร็ว ปาสตันไปดิไปไหน ไปไหนเล่า เฮ้ยอย่าขวางนี่โน้ต เอาวิ่งเร็ววิ่งเร็วไล่มัน ไปไหน
ทำไมมันฆ่ากันยากจังวะ
ก็
วิ่งไปวิ่งมา
ตัวล่อมันเข้ามาดิ
เนี่ยไอ้
แอบอยู่ข้างหลังอะ ไปเลย
ถ้าเกิดเนี่ยเข้าไปได้ ระดับล้าน
ตี ตีสตันยัดหน้าแล้วก็ตีกองใส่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 
ของโคตรแรงอ่ะ
โคตรแรง Annihilation อีกแล้วอ่ะทำ 3-4 คลิปก็ Annihilation ทุกคลิปว่ะจริงๆเฮ้ย
เลย
โอ้
เฮ้ยเนี่ยป้อมยิงเอาเพิ่มความเร็ว ไม่โดนอีก
ออกไปแล้วอ่ะ
มันไล่ตามมาเนี่ยมันไล่ตามอ่ะ โดนดัก
อุ้ยอุ้ย เลอะเลอะ
ตาย ฮิวฮิวฮิวเอ้ย
เอ้ย
combo ulti ว่ะ คอมโบตีว่ะคอมโบตีว่ะตีกองอีตีกองอีตีกองอีโอ้โหตายหมดอ่ะ
ทำไมต้องเป็นตีลมมันอ่ะ
เฮ้ยธนู
เฮ้ยโดนธนูอยู่ข้างนอก
กันให้กันให้เอ้ยมันเอาตีแล้วระวังโน้ต ดูข้างหลังด้วยนะเว้ยวาร์ปเดี๋ยวเหมือนในนั่นอีก เอายืนวาร์ปเหรอยืนวาร์ป
ผ่านมาล่ะ เอ้ยมาอันติมาแล้ว
อันตีพี่ไอ้มายังอะ
มาแล้วมาข้างนานแล้ว
บวกเลย
เร็วอะ
นี่ไงปลาสตันเอ้ยมันเสียท่าดึงแล้วมันเสียท่าดึงแล้ว สวยเนี่ยสวย ตีกองตีกองตีกองจ้าตีกองจ้ากีเดียนนำตีจ้าตุ้มตามตุ้มตามหายทั้งทีมแบบนี้ โอ้
เฮ้ยมัน
เฮ้ยมันโอ้มันสตัน3-4 คนเลยนี่หว่า passive เหรอ passive เหรอ อย่าโกงไง ดังขวาดิ อ้าว ยอมแพ้ว่ะ
อ้าว ยอมแพ้
ความโหดของ NaKaMa ไง นี่ไง Play of the Game อีกแล้ว
เฮ้ยทำไมจะ5 ทุ่มแล้วอ่ะ
เล่นเกมเดียว
มันมี Play of the Game ไหม
ไม่มีถ้ามีก็ดีดิ
ถ้ามีก็ NaKaMa 08อ่ะเฮ้ย เอายืนว้าบเหรอยืนว้าบเหรอ
ผ่านมาล่ะ